สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งนะครับผมช่างโต้ง Cฮู บาดาลนะครับผม เจาะ บาดาลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะครับกำลังเป่าบ่อนะครับผม ตอนนี้ความลึกอยู่ที่ 40 เมตรนะครับผมช่างโต้งกำลังเป่าบ่อนะครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างจำกัดนะครับผม นะครับ เจาะอยู่ในบริเวณบ้านลูกค้านะครับผม เวลาเป่าบ่อนะครับ ก็ต้องต่อท่อมาลง ท่อน้ำทิ้งนะครับผม นะครับ เจาะบาดาลนะครับ เพื่อการเกษตรเจาะบาดาลใช้สอยในครัวเรือนนะครับปริมาณน้ำเต็มท่อนะครับผม นะครับ บ่ขาดสายเลยนะครับผม นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่สนุกสนใจนะครับผมช่างโต้ง Cฮู บาดาลครับผม นะครับ เจาะบาดาลเพื่อการเกษตรนะครับ รับติดตั้งปั๊มสูบน้ำโซลาร์เซลล์และปั๊มไฟฟ้านะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ